พี่น้องสมัยหลายดอกแต่ หลายดอกแต่พี่น้อง เฮ้ยนี่ค่ะพี่น้องปาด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 พี่น้องจ้า พี่น้อง เฮ้ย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 พี่พี่ พี่ค่ะพี่น้องพี่ พี่ค่ะพี่น้อง เฮ้ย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  เก็บเอาไกลๆก่อน กองไว้กองไว้นี่เนาะค่ะเนาะ นี่พี่น้องปาดอืม เอาดอกนี้คือเป็นสีนิ่มๆ เอาสักก่อน เบิ่งแน่ล่ะค่ะพี่น้องเบิ่งแน่ล่ะ ดอกนี้คือสิเอาบ่ได้โอ้เบิ่งแน่ล่ะค่ะพี่น้อง ทั้งพี่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวแม่นแมนวันว้ายพี่น้องอันนี้ก็แมนค่ะพี่น้องจ้าปาดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยเนาะ เฮ้ยพูดอะ กองไว้ พี่พี่น้องพี่ดอกหนึ่งทั้งพี่ค่ะดอกหนึ่ง ทั้งพี่ค่ะพี่น้องอีกดอกหนึ่งจ้า เฮ้ย <laughs> นี่ว่ามันเข้าเจ้าเอาเบิดนี่จาก มาสวยหลายพี่น้องเบิ้งพุ่นน่ะเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม เบิ้งทั้งพี่ค่ะพี่น้อง นี่บ้านได้ออก บ้านได้ออก ว้ายพี่น้องนี่ค่ะพี่น้องอีกดอกหนึ่งจ้าพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง เบิ้งทั้งพี่ เฮ้ยพี่น้องค่ะ ยังมีเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่ค่ะพี่น้อง เฮ้ย อ่อนซ่อนเนาะค่ะเนาะ เฮ้ยพี่น้องพี่น้องเบิ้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 ง ตัดขากันเลยค่ะพี่น้อง ตัดขาเห็ดเนาะค่ะ ดอกนี้สะอาดแล้วนั่นแหละค่ะพี่น้องงามๆเลย เฮ้ยพี่น้องเบิ่งเลยค่ะแต่มันงาม นี่นี่พี่น้องเบิ่ง ได้หลายอีกเลยแต่พี่น้องมื้อนี้เย้า พูดนะคะ นี่พี่น้องดอกนี้ เอ้ยเนาะว่าสิบ่เข้ามา ปาดงามงามงาม พูดนะคะ งามคัก ขนาดคนหลายๆยังยั่งอยู่ เฮ้ยพูดอะค่ะแต่มันงามแต่มันงาม งามงาม ออกทรงไทยได้สวยงามมากเห็ด จ้ะพี่น้องแต่มันงามนี่สองดอกนี่บ่รู้ว่าสิเอาได้บ่จงไว้เป็นเสื้อเนาะ ไว้เป็นเสื้อเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ เขาไว้เป็นเสื้อ นะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องได้หลายแล้วได้ค่ะพี่น้องเบิ่ง เบิ่ง ได้หลายแล้วจ้ะพี่น้องมีแต่เห็ดเผิงอ้อยต้อยเผิงบานกับเผิงอ่า ดอกสีเกาหลักเนาะค่ะ ไปต่อจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง จ้า พาพี่น้องเขาโคกเขาไปแล้วค่ะพี่น้องแต่จะหันเดหอดป่าดอกค่ะ ทายพี่น้องเบิ่งก่อนค่ะว่าวิว หมอกค่ะพี่น้อง หมอกหนามากเลยค่ะ หมอก หมอกมันมีไอคือจังฝนตกนี่แหละค่ะพี่น้องอากาศหนาวค่ะย่างหนาวเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็อดบ่ได้คือเก่าค่ะ ต้องออกมาหาเก็บเห็ดค่ะจากหน่อยหิมะลงก็สิท่วมเห็ดถิ่มซื่อๆเนาะค่ะก็เลยฝากออกมาเก็บ <laughs> แต่ว่าเห็ดดำนั่นก็ใหญ่แล้วค่ะพี่น้องหางบ้านได้เก็บอีกละค่ะ ห่วงน้ำเห็ดเผิงหวานสะก่อนเนาะค่ะซ้ำมันออกเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ไปกันเลยค่ะลุ้นกันในป่าเนาะค่ะตอนนี้ยังบ่ทันได้เสียบไม้ค่ะบ่ทันได้เอาไม้ใส่ <laughs> จ้าพี่น้องปากแห้งปากเหี่ยวบ่ล่ะค่ะ ทาครีมไว้ก็คือเก่าค่ะเอาครีมถนอมผิวเด็กหน่อยล่ะค่ะทาหน้าค่ะพี่น้องเนาะ จ้าเบิ่งค่ะเบิ่งอากาศข้างหลังค่ะ หมอกนี่อยู่ใกล้ๆคือเหลียวบ่เห็นเลยนะเอออยู่ไกลๆนี่เหลียวบ่เห็นเลยไกลประมาณ เอ่อยี่สิบเมตรนี่บ่ค่อยเหลียวเห็นหรอกค่ะก็สีลางๆแล้วค่ะพี่น้องเนาะ จ้าพี่น้อง ไปกันเลยค่ะไปหาลุ้นเห็ดกันต่อค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันในป่าจ้า พี่น้อง นึกว่ามันสิบ่ยั่ง คู่ผัวเมียเขาเจ้ามาหาคนหนึ่งคือจังคนไทยนี่แหละค่ะพี่น้อง อุ้ย ว่ามันสิบ่ยั่งแล้วยั่งอยู่ค่ะพี่น้องนี่ ผมดำๆคือจังคนไทยนี่ล่ะ หังเห็นไกลโพด เพิ่นอยู่สิได้บูเนาะ เนี่ยค่ะ ดอกแรกแหกหมาน <laughs> ถือทาอันถือกุจีหรือถากปุ๊จอเอา ไปต่อจ้าพี่น้อง เอาได้บ่น้อค่ะพี่น้องดอกนี้ เขาเจ้าบ่เอา มันเฒ่าเขาเจ้า เจ้าบ่เอาโอ้ยพี่น้อง เอาขามันได้บ่น้อ โอ้ โอ้แต่ว่าขาขาวดีแท้ เอาค่ะพี่น้องเอาเอา ฮะ เอาอยู่จ้ะ <laughs> ขาขาวดีอยู่ค่ะพี่น้อง แนวปนแสบ ใส่กระตาจ้ะ เออพี่น้อง สองดอกเกือบมันบ่ยั่ง นี่พี่น้อง เฮ้ย นี่จ้ะ <laughs> สองดอกเกือบมันบ่ยั่งค่ะพี่น้องเฮ้ย เฮ้ย มึงแน่ เกิดอยู่เลิกหลาย ถอนกะบ่ได้ ทากทาก นี่จ้ะพี่น้องเอาได้อยู่จ้ะ เอาคือเก่าอะค่ะพี่น้อง ใส่กระตา <laughs> ได้แล้วเด้ค่ะพี่น้อง สี่ดอกแล้วเด้ ไปต่อกันเลยจ้ะ เห็ดหยังนี่เนาะพี่น้อง เห็ดเผิงเลือดจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิงเลือด เอาซะก่อนค่ะพี่น้องเอาไปลวก เอาไปต้มมัน กินกับตำบักหุ่งกะแซ่บเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ เห็ดเผิงเลือดจ้ะพี่น้องเห็นบ่ งามอยู่เด้นี่ ไปต่อจ้า งามงามพี่น้อง เห็ดเผิงดอกสีเกาหลักงามงามดอกตะปอดตะแปะซ้ำนี่แสบนี่ นี่จ้ะ แสบ แกงเอาเด้ นี่ค่ะ โอ้ตาย โอ้ยก็เลยเปื่อนตืมเนาะ ไปกันเลยจ้า ในไปได้ก็เลี้ยวเห็นเนาะพี่น้องจำเฮ็ดหยังดอกว่า เฮ็ดเพิ่งดอกสีเกาหลักบ่ โอ้ย <laughs> ในปันไดก็เลี้ยวเห็นเนาะพี่น้อง <laughs> ตัดขาก่อน โอ้ย พี่น้อง งามงาม ใส่กระตาจ้ะ ไปต่อกันเลยจ้ะพี่น้อง พอแล้วค่ะพี่น้อง ที่ข้างข้างทางค่ะพี่น้อง อืม ถ่ายรูปเนาะ คุณเด้อ ฮัลโหล Morgen.
Morgen. Und schon was gefunden?
Are looking good.
Pilze? Pilze gefunden?
Pilze ja.
Oh, da gibt's einen schönen.
Ja. หลีกหลีกทางมาพี่น้องมาตื่น มือนี้มีโตดอกคอนไง นี่ค่ะพี่น้องเก็บเห็ดต่อยังว่าได้ถ่ายรูปอยู่ <laughs> ถ่ายรูปสก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ จ้าพี่น้องเก็บเห็ดต่อจ้าพี่น้อง เบิ่งมาแล้วก็ได้ เฮ้ยดอกอ้วนดีแท้หันนี่ไหม นะคะพี่น้องดอกอ้วนๆ ป้าดจ้ะพี่น้องเบิ่งค่ะ ป้าดจ้ะ ไปต่อกันเลยจ้าพี่น้อง พอแล้วค่ะน้ำทางค่ะพี่น้อง น้ำทางน้ำทาง ตัดขาค่ะพี่น้อง <laughs> ว้าย ถากขึ้นมาหลายแต่อันนี้ไหม พี่น้องเบิ่ง ถาก กำลังไตเลย เฮ้ย ไปต่อจ้ะพี่น้อง พอแล้วจ้ะพี่น้อง อยู่กลางหนทางค่ะพี่เอ้ยเฮ้ย ตัวทาก จับถือทากค่ะพี่น้อง กลางหนทางเลยจ้ะ อุ้ยมือนี่ดอกงามค่ะพี่น้อง ว่ามันดอกงามขา ขาตันค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง งามๆเลยจ้ะ ไปต่อจ้า เอาได้บ่เนาะพี่น้องคือจะเป็นสีขาวๆของสีเนาะ อืมกระเถาอยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> ได้ซ้ำนี่ละจ้ะพี่น้อง เอาไปตาก ไปต่อจ้ะ จ้ะพี่น้อง พอละจ้า นี่ค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง นี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่งจ้า อืม ได้สองดอกจ้ะพี่น้อง ปัดขาจ้ะ น้ำมันข้างทางค่ะพี่น้อง หญ้ามันขึ้นหกเขาเจ้าบ่เห็น มื้อนี้วันอัน วันที่คนมาหลายอีหลีเลยมื้อนี้ วันอาทิตย์ โอ้ย ขาแม่ เหลืองหลายแถนี่ <laughs> อุ้ยหนาว หนาวหนาวหนาว หาเบิ่งอีกก่อนจ้ะพี่น้องจะข้าว อยู่ใกล้ๆกันจ้ะพี่น้องวังหัน บ่รู้เสียวได้บ่โอ้ยนิ่มเบิดค่ะพี่น้อง พี่ทั้งพี่ค่ะดอกหนึ่งค่ะพี่น้องนี่ บ่มีคนเห็นนะนะค่ะมันอยู่หก อันนี้แมนบ่นี่ บ่แมน มันเกิดอยู่หก เขาเจ้าหาบ่พอ โอ้ยพี่น้องมึงดอกนี่แน่ล่ะ ขาถือกุจีจอแนวนี่ เอาคือเก่าค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง ไปต่อกันเลยจ้า จ้าพี่น้อง ก็ได้หลายเนาะค่ะพี่น้อง วันนี้ก็สิพาพี่น้องเมื่อละค่ะ มาหอดหมองเก่าแล้ว ต้นไม้งามๆจ้ะ สีสันงามๆจ้ะ มาหอดหมองเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็สิพาพี่น้องเมื่อค่ะพี่น้อง ได้หลายคือเก่าค่ะพี่น้องมันๆคือเก่าจ้า พ้อกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยเนาะค่ะเนาะพ้อกันคลิปใหม่จ้าพี่น้อง บ๊ายบายจ้า